เสียดายแก้วแห่งวงการอันล้ำค่า ทำงานมาจนเกษียณเวียนมาถึง พระคุณท่านประทับใจให้คำนึง เป็นที่หนึ่งอยู่ในใจทุกคน ขอจดจำคุณความดีท่านมีให้ ปูแนวทางสร้างสิ่งใหม่ในทุกหน เป็นแบบอย่างปูชนียบุคคล ความเมตตาปราณีล้นพ้นดวงมา ท่านจะลาเราอาลัยด้วยใจรัก ถึงเวลาท่านได้พักดังที่ฝัน ขอเทพไทยได้ดลบันดาลพลัน ทุกคืนวันประสบสุขสิ้นทุกคลาย เราทุกคนจะสานต่อท่านก่อกิจ สิ่งท่านคิดปูวางแนวทางให้ จะสืบทอดเจตนาให้ก้าวไกล ด้วยอาลัยและความรักจากทุกคน
นายศรศักดิ์ ศรีนา ตำแหน่ง ผู้อำนวยการ โรงเรียน Banthungyao ประธานกลุ่มโรงเรียนทุ่งยาว เกิดเมื่อวันที่ 6 กุมภาพันธ์ พุทธศักราช 2503 ปัจจุบันอยู่บ้านเลขที่ 240 หมู่ที่ 1 ตำบลท่าพญา อำเภอปะเหลียน จังหวัดตรัง เป็นบุตรนายแล่มและนางซองศรีนา
ฉันรู้สึก
มีพี่น้องทั้งหมด
โชคดีที่ได้เกิดมา
6 คน เป็นบุตรคนที่
สวมเครื่องแบบสม
4 สมรสกับ
ญาข้าราชกา
นางคำนูนศรีนา
ร
มีบุตรจำนวน
และได้ทำภาระ
2 คน 1. แพทย์หญิงประภัสส่รศรีนา
หน้าที สำคัญรับใช้งานเพื่อพ่อหลวง
2. นายณัชพลศรีนา
แห่งไทย
ประวัติการศึกษา ปีพุทธศักราช
สารประโยชน์ของชาติและปวงประชา
2517 จบระดับชั้นประถมศึกษา
เหมือนคำสัตย์
จากโรงเรียนบ้านคลองเต็ง
สัญ ญาที่มอบเอาไว้
ปีพุทธศักราช
ด้วยหลักการและ
2521 จบระดับชั้นมัธยมศึกษา
หลักธรรมคำใจภาคภูมิในเกียรติยศ
จากโรงเรียนวิเชียรมาตุ ปีพุทธศักราช 2530 จบระดับปริญญาตีรี
ศักดิ์ศร จะเดินตามรอยเท้า
สาขาเทคโนโลยี ทางการศึกษา
ของพ่อด้วยความตั้งใจ
จากวิทยาลัยครูภูเก็ต
จะเติมเต็มความหมาย
ปีพุทธศักราช 2546 จบระดับปริญญาโท สาขาบริหารการศึกษา จากมหาวิทยาลัยรามคำแหง ประวัติการรับราชการ เริ่มรับราชการเมื่อวันที่ 21 ตุลาคม พุทธศักราช 2525 ตำแหน่งครูสองระดับสอง โรงเรียนบ้านบาตูบูเต๊ะ อำเภอกันตัง จังหวัดตรัง ปีพุทธศักราช 2529 ได้ย้ายไปปฏิบัติงานตำแหน่งครูสองระดับสอง โรงเรียนบ้านทุ่งค่าย ปีพุทธศักราช 2535 ได้ย้ายไปปฏิบัติงานตำแหน่งอาจารย์หนึ่งระดับสี่ โรงเรียนบ้านหนองโต๊ะ ปีพุทธศักราช 2536 ได้ย้ายไปปฏิบัติงานตำแหน่งครูใหญ่ระดับห้า โรงเรียนบ้านควนเคี่ยม ปีพุทธศักราช 2539 ได้ย้ายไปปฏิบัติงานตำแหน่งอาจารย์ใหญ่ระดับหก โรงเรียนบ้านวังเจริญ ปีพุทธศักราช 2540 ได้ย้ายไปปฏิบัติงานตำแหน่งอาจารย์ใหญ่ระดับเจ็ด โรงเรียนวัดควนวิไล ปีพุทธศักราช 2544 ได้ย้ายไปปฏิบัติงานตำแหน่งผู้อำนวยการระดับแปด โรงเรียนบ้านวังศิลา วันที่ 16 พฤศจิกายน พุทธศักราช 2555 ได้ย้ายไปปฏิบัติงานตำแหน่งผู้อำนวยการโรงเรียนระดับแปด โรงเรียน Banthungyao จนถึงปัจจุบัน รวมอายุราชการ 38 ปี เครื่องราชอิสริยาภรณ์สูงสุด ทวีติยาภรณ์ช้างเผือก ผลงานแห่งความภาคภูมิใจ รางวัลผู้บริหารสถานศึกษาดีเด่น เนื่องในงานวันครู พุทธศักราช 2525 รางวัลสถานศึกษาที่บริหารจัดการดีเด่น ระดับเขตพื้นที่การศึกษา ประจำปีการศึกษา 2557 รางวัลรองชนะเลิศ การนำเสนอแนวปฏิบัติที่เป็นเลิศ Best Practice ของผู้บริหารโรงเรียนสุจริต ระดับภูมิภาค เมื่อวันที่ 18 สิงหาคม
ตราบชั่วดินฟ้ามลาย
พุทธศักราช 2562 โรงเรียน
ไม่เสื่อมคลายใจรักผูก
Banthungyao เป็นโรงเรียนต้นแบบ
รักสถาบัน
ของโครงการโรงเรียนประชารัฐ
สถานที่เคยสร้างสรรค์
ซึ่งโรงเรียนได้พัฒนามาตลอด
เคยอยู่ร่วมกัน
ทั้งด้านวิชาการ
สายจิตสัมพันธ์จนวันจากไป
และการส่งเสริมทักษะอาชีพ เช่น การผลิตน้ำดื่มแบบครบวงจร
ความหลังครั้งก่อน
การเชิดสิงโต
สะท้อนสถานดวงใจ
และการก่อตั้งวงโยธวาทิตเป็นครั้งแรก
คร่ำครวญเฝ้าหวนอาลัย
ในระดับประถมศึกษาของอำเภอปะเหลียน
จะมีใคร คอยคิดห่วงกัน
เป็นที่ยอมรับเชื่อมั่นศรัทธา
เคยเอื้ออาท
จนทำให้ผู้ปกครอง
ร
ส่งบุตรหลานเข้าเรียนเพิ่มขึ้นทุกปีเป็นจำนวนมาก
จากจรด้วยความโศกสัน ฝากใจ สัมพันธ์คอยห่วงใยกันมันในไม
ได้ริเริ่ม ขอเปิดขยายชั้นเรียนระดับก่อนประถมศึกษีา
ตร
ชั้นอนุบาล
เกษียณอายุ
1 และอนุบาล 2 ตั้งแต่ปีการศึกษา
บรรลุภาร กิจใหญ่ ยิ่งคิดยิ่งภาคภูมิใจ
2559 ให้มีความพร้อม
ก้าวสู่วัยพักผ่อนชีว
และได้มาตรฐานเป็นที่ยอมรับของชุมิชนสังคม
ต จากจรจำลา
คติประจำใจ
น้ำตาหลั่งรินไหลปรี
ยึดหลักครองตน ครองคน
ชั่วชีวิตนี
ครองงาน
้
ใช้ชีวิตแบบเรียบง่าย
ไม่มีวันลืมเลือนไป
ทำหน้าที่ให้ดีที่สุด
ชั่วชีวิตหนึ่งคิดถึงความหลังผ่านมา